แกต้องออกไปจากที่นี่ แล้วจะกลับมาเหยียบที่นี่อีก
นี่มันถึงกับไล่เองอยู่ที่อื่นเลยเหรอวะ
ครับผู้ใหญ่ มันเอาจริงเอาจังมาก ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆว่ามันแค้นผม ถึงอยู่ร่วมตำบลกันไม่ได้เชียวเหรอ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่หิน
พี่ไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ ทราย พี่อยากปลูกบ้านใหม่ พี่อยู่แบบนี้ พี่เกรงใจครูช่วงเขา
ก็ดีนะจ๊ะพี่ เราย้ายไปอยู่ท้ายไร่กันดีไหม
ไม่ทราย พี่จะปลูกตรงที่เก่า พี่อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่า ไอ้หิน มันจะไม่หนีใคร เพราะมันเลิกทุกอย่างแล้ว พี่อยากสร้างครอบครัว แล้วอยู่อย่างสงบ
แต่เรามีเงินไม่พอนะจ๊ะพี่
พี่พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง ค่อยๆสร้าง ขายข้าวโพดได้ เราก็น่าจะสร้างเสร็จ ตอนนี้พี่ว่าง พี่ว่าพี่จะหางานทำใช่หน่อย
แล้วพี่หินจะไปทำงานอะไรล่ะจ๊ะ
พี่ยังไม่รู้เลย พรุ่งนี้พี่ว่าจะไปถามไอ้อ่างมันดู
จ้ะ
ไม่รู้จะสร้างทำไมหลังเบอเร่อเบอร่า ทางทางที่ต้องอยู่คนเดียวทุกวัน
อ่าง
อ้าวพี่เห็น มีอะไรเลยหรือเปล่าพี่มาหาชัดแต่เช้าเลย
ไปสั่งวัสดุมาปลูกบ้านก็เลยแวะมาหาอ่างนี่แหละ
เอาสิเดี๋ยวชัดไปช่วย
เฮ้ย ขอบใจนะ เอออ่างฉันรบกวนอ่างเลยสิช่วยแนะนำงานอะไรก็ได้ให้ฉันทำไปพลางๆหน่อย
งานงานงานเหรอ งานอะไรดีๆอ่ะพี่
งานอะไรก็ได้งานทั่วไปขับรถขับเรือฉันไม่เกี่ยงหรอก
อ๋อฉันนึกออกแล้ว
ใครแรงมาเราแรงไปนรกหน้าไหนก็ไม่สน ไม่